ถ้าว่ามี เอฟ ซี เพิ่นจะถามเด็กงัวลี่มาตลาดได้ขายดีคอมเมนต์มาหลายได้อยากได้งัวลี่อยากได้แม่แยกลูกเออเพิ่นขายเลยพี่น้องหมื่นบ่หมื่นสี่พันอืมเพิ่นขายออกเลยพี่น้องหมื่นสี่พันโอ้ตัวนี้เนื้อ
แหน่สิเป็นบาท
ก็เนื้อแท้โอ้ยหมื่นสี่คุ้มเนาะตัวนี้เนาะหมื่นสี่คุ้มคุ้มอีหลีตัวนี้
แม่นครับแม่น ของบ่ป๋าถามเพิ่นเบิ่ง
ทั้งทั้งบ้านทั้งท้อง
ทั้งงานทั้งท้องมันบ่
เออทั้งบ้านทั้งท้องคะแนวนี้
ของลวงๆดีแท้
โอ้ยพูดละพันในห้อยสิบกิโลอยู่ดอกขันตกทำราคา
สิบสี่
แม่น
เอาทอทูด
ขันขันตกทอทุนได้สิบกิโลพูดหนึ่งนั่นงวดเท่านี้
เอากำไรในพอโอ้ยค่าเหล่าค่านะ
คันบ่ เออกำไรก็ออกค่าเราก็ออกกันเอาตัวอยากได้หลายสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องเช้าวันเสาร์ที่สิบสี่กันยายนพี่น้องอยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือแยกกันชั่งกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องฝนตกลิ้นวันนี้งัวลายจะบ่ฝนตกบ่หูว่าในห้อยในห่างที่เขาฮือบ่อ่ะปล่อยพี่น้องไปอัปเดตราคามันสิเป็นจังไดมื้อนี้
ปล่อยลงพี่ถ่ายเลยถ่ายเลย อย่าถ่ายผม เดี๋ยววันหลังถ่าย
<laughs>
งามงามงามครับ
อ้าวพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งซาโลเล่เพิ่นอยากได้เล่แม่ลูกไปเลี้ยง
ซาโลเล่ครับแม่ลูกแม่ลูก
จักลูกแล้วจักลูกแล้ว
ลูกที่สามครับผม
ลูกที่สามสมไปแล้วบ่ลูกขึ้นใหญ่ล่ะ
ยังมันสมครับผม
เพิ่นอยากได้ลูกตัวผู้อันนี้ลูกตัวเมียงามนี่พี่น้องนี่
ลูกตัวเมียงามๆเลย
อ้าวเม็ดแม่เพิ่นเม็ดสี่สิบน่าจะได้ยาวใหญ่สูง
แม่นครับงามใหญ่สูง
ตามนี้บ่มีลูก
ผมมีตำหนิครับผม
ลูกแห้งเด็ด
ลูกเด็ดเลยเหรอ
เปิดราคาไปเท่าไหร่
สามสองครับผม
สามหมื่นสองอ้าว
แม่นครับผม ต่อรองได้ครับผม
ตัวใดตัวได้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งข้างหลังก่อน
ประกันตัวถอนครับผม
ประกันให้เบิดสุเนียวพอละ
ลูกแท้ลูกแท้
เบิ่งขา อ่าโอ้ลูกไงกันทั้งนั้นนี่สมเนาะใกล้ละละเนาะนี่เนาะ
ไก่ขึ้นอยู่ครับ เขาเขาทำงานอบตครับว่าใด
เออเอาเอาเอา
ใส่ใจเป็นได
จอยแน่หน่อยนึง
เขามีงาน
ในลูกมันใหญ่ลูกมันอ้วนเว้ยลูกกินนมหลายลูกได้เด้อพี่น้องสายเลี้ยงสายเลี้ยงซาโลรี่
แม่นครับ สายเหลี่ยงสายเหลี่ยงครับผม
เปิดราคาไว้สามหมื่นสองพันบาทอ้าวตัวรองในไล่เตือนไปดอกเจ้านี่
ต่อรองได้ครับผม
มามาเบอร์โทรไปกันนะเบอร์โทรเบอร์ไหน
เบอร์ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองอ้าว
เบญจลักษ์ครับผม
อ้าวเบญจลักษ์ใครอยากได้ฮะ
นาง
ไล่ไปไหนไล่ไปไหน
ของไอ้แจ็คของไอ้แจ็ค
ไล่ไปไหน
เจ็ดพันกว่าบ่
เพิ่นนั้นเห็นลูกมันมาได้นำมาซื้อลูกมันเลยนั่นจักบาทลูกมันน่ะ เจ้าของงัวหน่อยมาถามหาเลยเจ้าของงัวหน่อย
ไปรออยู่แต่ของมันไปรออยู่
บ่เจ้าของเพิ่นไปรออยู่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
ไปรออยู่
ให้ไลฟ์มาได้ซ้ำนี่ ห่วย
แต่ลูกมันบอกแม่แม่มัน
เขาจะถามจะลูกเพิ่นจะถามจะลูก
แต่ลูกมันก็สามสี่ร้อยแล้ว
ห่วย <laughs> บอกไม่ต้องมวนแต่เจ้าลูกมันสามสี่ร้อยแล้วป่ะ
คิดว่ามันก็ตาย
ไว้เขามีวิธีเลี้ยงแล้ว เจ้านี่งงามมาอีกแล้ว อยากเบิ่งงงามเบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นว่าอีฟซีเพิ่นจากเบิ่ง ไม่ลูกบ่ ทุกไงฮะ เบิ่งเรื่องงาม แม่ลูกเปิดราคาจังไรแม่ลูก หกหมื่น หกหมื่นซื้อๆแม่ม่านเราบ่แม่ท้องเราบ่
สองสองเดือนแล้ว
แม่ท้องสองเดือนเบิ่งให้เบิ่งมุมนี้ พี่น้องจะเบิ่งงัวงามโอ้สูงใหญ่เม็ดสี่สิบกว่า ท้องสองเดือน ลูกจักบาท
เก้าแปดที่ลูก
ฮะ
ลูกเก้าแปดแม่สามสองด้วย
สองหมื่นแปดแม่สามหมื่นสอง
ท้อง
อืม
ท้องซูเปอร์เอ็กแม่
แม่ท้องซุปเปอร์เอ็ก ลูกตัวไหนตัวนี้
ลูกมันของออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด อ่า
ลูกสาว
ตัวนี้ออกฟอร์ดลูกสาวออกฟอร์ด
ท้องซูเปอร์เอ็กแม่
แม่ท้องซุปเปอร์เอ็ก ห้องไว้หกหมื่น
ครับ
เอา
ราคาห้องราคาห้อง
ราคาห้องราคาห้องเอาแต่ติดต่อ
แต่ถ้าผู้จะให้
เออเอา เดี๋ยวงัวงามยืนงามแข้งขาดีเลยพี่น้องเมื่อกี้ อ่ะเบอร์โทรไว้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าสอง
ห้าห้าสอง
แปดสองเจ็ดสาม
แปดสอง
เจ็ดสาม
แปดสองเจ็ดสามอ่ะ นี่ ม่านบ่ม่านบ่ แม่ม่านบ่ แม่ม่าน
ของเมื่อวานด้วยเหรอ
เดี๋ยวของเขาว่าตรวจซะก่อนแล้ว ใช้เนื้อทอเล็บป่ะนี่ เขาได้ราคาเพิ่น
เปิดไปสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพัน โอ้ ทำสิบ
ขายจังหวัด
จังหวัดก็
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
ถ้าบ่ท้องเลือดลงมาเท่าใดมันคันมันบ่ท้อง
สองหมื่นเก้าพันแต่ขายได้นี่นี่ผู้เดียวขายสอง
บ่ราคาท้องราคาท้องนี่เพิ่นว่าสองหมื่นเก้า
ห้องบ่นี่
ห้องห้อง โอ้แม่นห้องโยนบ่ม่าน ห้องโยนบ่ม่าน
เทิงท้องเทิงมัน
มันเทียม
แม่น
บ่บ่บ่ได้ดอกไข่เนื้อไข่เนื้อไข่เนื้อซั่น เอาไข่เนื้อไข่เนื้อไข่เนื้อ
ทั้งแม่ทั้งลูกเห็นบ่
ก็คือเนาะขายเนื้อแล้วล่ะพี่น้องว่าสิเอาไปเลี้ยง อันนี้เสร็จละไปทางไหนล่ะพี่น้องมาจะเดียดตัวละเพิ่นให้หางัวเล่บ่ เออ เอาไปซะก่อนท่านน่ะ บ่คือดอกผู้เลี้ยงน่ะมันสิเป็นแม่หมันไปซะแล้วนี่
งานพ่อพันธุ์ครับ
ฮะ
พ่อพันธุ์นะ
ใส่
อ่ะเมื่อนกพันหานั่นนะพ่อพันธุ์
บ่ค่อยอันนี้นะคู่มือนี่ นั่นนั่นเวียดมาแล้ว เวียดมากแล้ว เวียดมากแล้วบัดนี้คันอ้วนๆเนี่ยแม่นเซ็ตเวียดแล้วล่ะ ห้องห้องเวียดจักบาท
ห้องเรียนสองหมื่นแปด ห้องลงมาใหม่แล้ว
มันก็ยังมันก็ยังบ่อันนี้อยู่มันก็ยังหนีอยู่
เดี๋ยว
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็โง่มามีเท่านี้ละแม่ลี่อ้วนนั่น
เดี๋ยวจะห้องลงมาใหม่
เนื้อพี่น้องเนื้อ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  คนนี้เขียวเบิ่ง
น่ะเบิ่งแม่นทั้งหมดละ
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นไปทางพุ่นแล้วอ่ะผู้เพิ่นอยากซื้อ พ่อพันธุ์เพิ่นว่าห่วย
เขาหาสีแดงๆเออจะงามกว่านอนในลูก
เต้นกองดองแกงแดงเถอะล่ะ หมื่นหกบาทที่เพิ่นว่า ลูกหลอดเขาบ่ หึลูกหลอดเขาอยู่บ่
ก็บ่ฮู้คือกันแล้วข้อยก็ซื้อมา
เขาจะไปไปคุ้มผงเพิ่นว่าคนนี้เกี่ยวนะหมื่นหกพัน
หมื่นหก
เม็ดห้อยเขาเม็ดสี่สิบแล้ว พอพันกับซ้ำราคาเนื้อซ้ำราคางัวโค้งนั่นล่ะแต่ว่าสีงามแต่ได้ละเนาะ
ไอ้ตัวเขาสนดังให้อยู่ดีๆอยู่ดี
มากล้องไปแกกไปจะเป็นพอพันธุ์อีหลีนั่นล่ะ ดองหน้าดองหลังบ่อยู่นิ่งๆหนังดีได้ล่ะเนาะ อืม
แต่เตือนบ่
เอาเอาเอาเขาจะเอาไปคุ้มผงเบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหก แม่ม่านคือแม่ท้องคือแม่สาว บู๊ย ราคาจังไรนี่
สามหมื่นห้า
ไงอีหลีของเขาเว้ย เม็ดห้าสิบกว่าหกสิบละ สองหมื่นกว่าบาท บ่เล่าใจปานไหน เฮ้อมื้อนี้รักมาเลยไผมาพี่น้องบ้านเราเสียนเฮา
รักคนนี้อยู่แถวของพวนนั่นล่ะ
หยุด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 
แถวเราบ้านเจ้านั่นล่ะ
ของไผล่ะ
นี่บันอันนี้บันที่หลัง
อืม พี่น้องเอฟซีจากเมืองงัวเล่ คมที่สองมื้อนี้ ลูกสาวคือการห้อยหูมันไฟใหม่บ่
ไฟใหม่หู
มันเพียงไฟ
แม่น
มันหนาว
ก็ดังไฟมันไฟใหม่หู
ลูกตัวผู้ บ่ใส่ปัญหาคุ้นเนื้อ
คุณเหนื่อยอย่างเดียว
พี่น้องเอฟ ซี เพิ่นจากเบิ่งนี่ละลูกตัวผู้กับแบบนี้ละแม่เม็ดสี่สิบได้ลูกก็คือสิเม็ดหนึงนี่ล่ะ เปิดราคาไปเท่าไหร่
ลูกมันบอก
ทั้งเมียทั้งลูก
แม่มันขายแล้ว
นี่ ขายอะไรปานไหน
ขายสิบห้าร้อย
โอ้ยเขาจะได้แยกลูกอยู่ขายล่ะ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
แม่น
ลูกเหลือเท่าไหร่
ลูกมันห้องเจ็ดพันแล้วลูกมัน
ได้จะดอกห้าพันกว่า
ไอ้เจ้า ห้าพันกว่าขาย
<laughs> เอามีผู้ซื้ออะไรพี่น้องเขาจะได้แยกลูกเขาไปคุ้นแล้วล่ะ ว่าบ่โทษหรอก มันบ่ครบสูตรมันบ่ครบสูตร บอลบ่ครบสูตรเขาเขาสิซื้ออยู่เขาไปหาอยู่โอ้เสียเอ๋คือได้งัวงามแท้มื้อนี้เอ๋
ได้ของแท้ครับไง
เนื้อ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 
ตัวนี้หมื่นหมื่นห้าร้อยครับ
ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่นี่
ตัวนี้หมื่นพันครับ
โอ้หมื่นพันกับพันของแกไว้มื้อนี้โอ้ได้เนื้อดีขนาดเลยมื้อนี้
สีนเป็นสีนมือเนี่ย
เออ ได้จักบาทพ่อใหญ่เขียว โอ้เก่งอยู่เว้ย
จักจะบอกรถมาขายรถมาตรงห้องก็ปล่อย
บักแดงตัวหนึ่งครับตัวนี้หมื่นห้าร้อยนี่สีนเป็นสีนเลยนี่
ใส่ อ่าหมื่นห้าร้อย
สาม
แม่นครับ
อืม
เอาเจ้าให้มาทีล่ะ
มีผู้ถามที่ละเองว่าเนื้อก็ได้ อืม
มีอยู่ว่าไงมี
เออเอาเอาเอาขายไปสักก่อนเพราะว่าลงโซเชียลบ่มีผู้ถามงัวเนื้อช่วงนี้ถามแต่หาเจเมลี่ อ่า โอ้มื้อนี้ได้งัวงามไม่เสียเอเนื้อขนาดเนาะแน่นอน
ใส่กูใส่กูดำ เต็มกูอันเนี้ย
<laughs> เอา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  เบิ่งรวมๆกันพี่น้อง โอ้แม่นี่ก็โพดแห้ง แม่ม่านบ่อาจารย์
บ่ครับ
บ่ได้ก็มีแต่แม่สาวเถอะสาวใหญ่ตัวนี้ อู้ สาวใหญ่แม่ใหญ่แม่สูง คมแม่ที่สอง ใหญ่อีหลี ครับพี่น้องเบิ่งว่าหลีคือเก่านี่ล่ะ อาจารย์แสนเหลี่ยมเด้จักบาทเลย
เล่ขายแล้วครับ แต่มันมันมันหนังหนัง
ขายหลายปานไหน เนาะ
ยังไม่ถูกไม่ซื้อ
ถ้าว่ามี เอฟ ซี เพิ่นจะถามเด็กงัวหลีมาตลาดเพิ่นได้ขายดี คอมเมนต์มาหลายได้อยากได้งัวหลีอยากได้แม่แยกลูก เออเพิ่นขายเลยพี่น้องหมื่นบ่หมื่นสี่พันอืมเพิ่นขายออกเลยพี่น้องหมื่นสี่พัน โอ้ตัวนี้เนื้อ ก็เนื้อแท้ โอ้ยหมื่นสี่คุ้มเนาะตัวนี้เนาะหมื่นสี่คุ้มคุ้มอีหลีตัวนี้ ฮะ บ่บางถ่ายมันเนี่ยพุ่นน่ะบ่แม่นเว้าอะไร
ท้องบ่ทางมันมัน ท้องคือวงลวงดีเลย
อย่าส้นกัน ห่วย
ของบ่ป๋าถามมันเบิ่ง
ทั้งทั้งบ้านทั้งท้อง
ทั้งงานทั้งทอง
ทั้งบ้านทั้งท้องคะแนวนี้
ของลวงลวงดี
โอ้ย พูดละพันใน ห้อยสิบกิโลอยู่ดอกขันตกทำราคา
สิบสี่
แม่น
เอาทอทูด
ขันขันตกทอทุนได้สิบกิโล พูดหนึ่งหลังงวดเท่านี้
เอากำไรในของค่าเหล่าค่าก
ำไรก็ออกถ้าเราก็ออกกันเอาตัว อยากได้หลายโอ้ยเอาเอาเอา โอ้ขาดแห้งเด็ดแห้ง
เป็นจังไหนครับมื้อนี้
เนื้อแท้ดิ
ห่วย
เนื้อแท้ได้ตัวนี้
คนหน่อยจุงงัวใหญ่อย่างเราไว้มื้อนี้ เอาเงินเวียดบ่เสียเอาเงินเวียดบ่มื้อนี้ เสียเอาเงินเวียดบ่มื้อนี้ คนผู้น้อยๆจุงงัวใหญ่แห้ง มันเป็นหยังก็เห็นมันแห้งแท้
เป็นหยังดอกถีบไม่มันไงเงา
โอ้ย
ฝนตกมันหนาว คนนี่แหละ
หมื่นเท่าไดก่อนนี่
สิบสาม
โอ้ยสิบสามเมลีว่าค่อยสิบสี่จังแม่นมันใหญ่ ตกโพดได้อยู่ดอกสิบกิโลแม่น่ะ
นี่ก็ต้องได้คือกันล่ะ
ตัวนี้สิบโลทั้งทั้งกระดูก
สิบสอง สิบสองโลง่ายนะ
แม่แล้วสิบ่สิบ่บวกขึ้นบ่สิตกซ้ำทอทุนบ่เดี๋ยวนี้ ก็บวกขึ้นได้แม่ โอ้งัวอ้วนหลายแห้งมานี่
ยากินแต่ได้สุดก็เดียวเถอะ
โอ้พ่อใหญ่บัญญัติก็ได้แต่ของแท้มาแทงงวดได้ก็ได้
ว่านั่นยังบ่ได้ขายอยู่เด้ล่ะบ่พอคนหมื่นได้ล่ะ
มื้อนี้มันเป็นจังไดบ่มื้อนี้แต่ก่อนเจ้าได้เจ้าได้ขายเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
คือนั้นบางคันเจ้าได้ขายเลยเด้เนาะได้ขายไว้มื้อนี้คือมันบ่ได้ขายไปไทยแท้
ห่วยกำลังมาฮอดมาหัน
โอ้เดี๋ยวก็ได้ขายเดี๋ยวก็ได้ขายจักพันก่อน
ห่วยนี่สิเอาเก่าปัญหาตอนไหน
ก็ปัญหาลูกมันได้จักบาท
มองขายมัน
ลูกมันได้จักบาท
โอ้ยเพิ่นให้แต่ สี่พันห้าร้อย
ว่าสิว่าแล้วว่าคั่น
โอ้ย
ว่าสิว่าสี่พันห้าอยู่ ถือผลมันเลยหน่อยมันมันหน่อยเขาก็เก่ามันถือผล สี่พันห้าแม่ก็สี่พันห้า
แม่
มันก็พอดีตัวล่ะถือกล้องเลย
เพิ่นให้เก้าพันอยู่แต่ว่าผมอยู่ได้ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ผมมาก็เก้าพันงัวนะ
โอ้ย
ขายบ่เป็นนั่น
มันคือที่พอดีคักเห็นอ้อป่านนี้เนาะอ่านเบิ่งมันก็ที่พอดีประมาณนั้นคันแม่ในเนื้อจักหน่อยมันก็สิได้ห้าพันอยู่บ่จัก ว่าแม่นม่านจ่อย
มันถือผลดีแล้วมันบ่เป็น
โอ้
เมื่อวานมันก็พึ่งดีอยู่ดี
โอ้ลูกมันจีเด็ดเนี่ย บ้านี่งัวเด็ดไปเท่านี้สองนัดล่ะ เสียแต่เบิ่งเบลโทรนะอันนั้นเขาให้จักบาททอนห้าพันอยู่บ่นั่นก็เลย นั่นดินี่กองจอง
โอ้ยหลายขนาด
หืม
ว่าเจ็ดพันอยู่ได้
โอ้ขาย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 
เอามาเจ็ดสิบ
อีกแล้วเนาะมื้อนี้โอ้คือบุญ
พึ่งดีเด้มือน่ะ
เนี่ย
ว้า
โอ้ยคือบุญวิทย์เถอะเนาะเท่านี้เอามามื้อนี้
ขายบ่ได้
โอ้ให้เจ็ดพันขาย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 
ขายจังไดล่ะเอามาเจ็ดสิบห้า
ก็ให้เจ็ดพันมาซั่นดูพ่อขายเบิดปีเลยเนาะ แม่นอยู่บ่แม่นงวดเจ็ดพันอยู่บ่เดี๋ยวนี้มาหาตัวกันดิเดี๋ยวนี้
ว้ายเอานี่นี่ในหัวนั่นบ่ได้เอาเงินได้
โอ้ยซะพ่อว่า
ราคาพุ่นได
เดี๋ยวว่าซื้อมันเจ้าซื้อมาได้เฮือนเจ็ดพันข่อยงึดจนหัวสิแตกมันในงวดตัวนี้
บ่ซื้อบ่เจ็ดพันแล้วกันอยู่พุ่น
เออมาฮอดพี่กัน
อยู่นี่เขา ซื้อเขาเจ็ดสิบห้าร้อยยังวะนั่นนี่
อืมเออซบซบนี่ ซบ
หมู่บ้านมันพึ่งนี่ได
โอ้ถือฝน
แม่น้ำกลนมาเป็น
โอ
มันก็ถือผลมาในถ้วย
้ย ข่อยเราว่าเจ็ดพันพอขายเบิดปีเอาโหลดโอ้ย
บ่ได้ยัง โอ้ยอยู่บ้านมันบ่ได้ซื้อกันบ่ดีไดแต่คนหุ่มมักหลายเมื่อวานนี่ก็สิซื้อเอาน้ำเขาดึงมาแต่พุ่น
โอ้
เจ็ดสิบห้าร้อยนี่
อืมถือฝนน่ะ หดเข่าหดเข่าโอ้ยมันหดเข่าตายบาดนี้
บ้านนี่เทอยู่ เสร็จมื้อนี้ยังว่า
โอ้ยอันนั้นแม่นอยู่บ่นั่น
บ่ แม่นที่ตัวนี้
อันนี้ก็คือสิหกพันอยู่ดอกตัวนี้
มันบ่ให้บ่หกพันแล้วก็ให้ห้าพันกว่า
ห่วย
ก็เอามาหกพันกว่า
มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้คือเป็นจังซั่นวะ
โอ้ยสวยเลยมื้อนี้
โอ้ยปานใดอยู่
ฝนบ่ตกได้อยู่บ้านบัดนี้แกมาฝนตกลงบัด
แม่นข่อยแล่นมากก็บ่ตกคือกันล่ะมันตกอยู่หนองงูเหลือมแยกหนองงูเหลือมนี่ฝนตก
บ่ผ่านเลย
เอ้ยงัวเราเป็นตาไดมื้อนี้หักบ่ได้ถือฝนหดเข้าปั้นของเจ้าของมันเอาโลด <laughs>
เขาว่า
โอ้ย
ห่วยก็สิอันนั้นโอ้โหเดียว
โอ้ยพ่อเบิ่งว่ามื้อนี้ แต่ว่าหักบ่ได้
เออ บัดนี้มันเป็นจังซี่เด้อโอ้ย
หดเป็นหดเบอร์โทรบ่มีนำเขาจ่อย
บ่
โอ้ยคันมีเบอร์โทรจักบัดสิได้ขายบ่จักโคมนี่ เก้าพัน โอ้ย
เขาขายแต่เก่าวันนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้มันก็ขายบ่ได้
ให้แม่ลูกมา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 นี่มีผู้สิซื้ออยู่ได้นี่มาเบิ่งดู
นั่นนั่นนั่น
นี่บ่นี่บ่
เออต่อได้ยี่ดอกน้อยๆเนี่ยแม่ลูก
ไม่ซื้อแต่ลูกมันก็ได้ตัวละเที่ยงมาแม่
แม่น่ะ
มันก็เท่าแน่นั่นล่ะ มันเฒ่าแล้ว <laughs> มันเฒ่า เพิ่นว่ามันเฒ่าเพิ่นว่า แต่ว่าพูดถึงว่ามันก็คุ้มแต่ลูกมันก็ได้แล้วโลหมื่นสามเนาะ เออ บ่ได้กัน ผู้เพิ่นซื้ออยู่พุ่นที่ล่ะพุ่นผู้เพิ่นซื้อ แนวทางเห็นผู้ไทยเขาเป็นผู้ซื้อพุ่น
โตในป่า
ก็สิมาหารถนี่พัด บ่เห็นบัก
แต่
อันนี้อยู่
สองหมื่นกว่าก็คือว่าแพง
สองหมื่นกว่าคู่มือมันแพงแล้วอาจารย์ในงัวพูดถึงว่า ลูกตัวผู้ลูกตัวเมียสองหมื่นกว่าบาทมันหักลูกสาวมันหักงามเนาะ
ครับ เออก็ตามเนื้อผ้านั่นล่ะเขาขายตามเนื้อผ้าละป๋าเอ้ย
อืม ลูกมันสวยนี่เด้ผู้ที่มาถามลูกมัน นั่น
ตัวไหนล่ะลูกคือแม่ แม่มันเออ ถามว่าไปเถิดเพิ่นตั้งแต่ราคาลูกไปเพิ่นว่าสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้านี่ล่ะแม่ลูก
แบ่งครึ่งเลยเนาะ ตัวละหมื่นสี่
เปิดมาที่ นี่มาขายเบิ้งนี่งัวนี่เพิ่นให้เท่าไหร่นี่
งัวบ่เล่าใจ ผู้หางัวเลี้ยงใช่ล่ะงัวใช่ล่ะ บ่เดี๋ยวบัดน้อยๆนี่มันเขารอนี่ซะเนาะ
ไปอะเดี๋ยว
อืม งัวถือฝนบ่เป็นตะเบิ่งพี่น้องมื้อนี้งัวงามๆก็เป็นงัวขี้ลายเนาะ โอ้บุญอันนี้บ่
ไปหาข้าวสารกันละ
ผมไม่รู้ไหมผมนี่ผมไปใกล้ใช่เลย ว่า ผมไม่ได้ขายซื้อ
ใส่ซื้อตัวใด
คู่นี้ ตัวหนึ่งมันว่าเป็น
ตัวละหมื่นเท่าใด
สี่หมื่น
สองพอดีเลย
ขาย
เนี่ยเพิ่นนี่คือนำมาเหรอ
เดี๋ยวเหลือเก้าเดี๋ยวเหลือเก้าพันห้าชิ้นนั้นไม่ได้
แกก็ให้ดีอยู่มันผิดที่ผมซื้อมาแพงเอง
ใส่เบิ่ง
ผมรู้พันหางัว จนจนไปซื้อเอามือนี่เลยได้เอาซื้อเอามือว่านเลยได้
ขายขายฝนตกมันสิบ่ได้ขาย
จากมือนี่ไป
บ่ขายมื้อนี้มันสิได้เอาเมื่อเด้นี่
มันบรรยากาศบ่ให้น้ำนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวว่าจังไดก็บ่ได้โทษเฒ่าแก่ดอกเฒ่าแก่เราให้ดีอยู่
ในห้างมันซื้อมา ในห้างมันซื้ออยู่ในตลาดตัวละ สองหมื่น โอ้ได้เด้พี่น้องเม็ด โอ้เกือบเม็ดสามสิบ
ป้าไทยนั่นน่ะงัวแม่ม่านป้างัวแม่ไข่งัวแม่ไข่หมื่นเก้าพันห้าป้าน่ะ
เบิ่งอยู่
นั่นนี่
ตัวนี้หนังดีอยู่
โอ้ยลูก เค เอฟ
ใส่
หมื่นเก้าพันห้างัวไข่
หมื่นเก้าพันห้า หมื่นเก้าพันห้า ตัวนี้พี่น้องแม่ม่านเป็นว่า เม็ด สามสิบกว่ากว่าเทียบว่าเครื่องบ่ได้ห้างผัดงาม ใส่ได้เบิดทุกแนว
ได้ได้ได้ท้อง
ประกันท้อง
ประกันท้องหาเดือน
เบอร์โทรไปนำ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
ห้าหนึ่งหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหนึ่งหกต่อได้ต่อได้หลายเติบ
เออกันเล็กน้อยอยู่ครับ นั่นนั่นตัวน้อยนั่นเก้าพันหา
ประกันทอง
ประกันทอง
ตัวหน่อยมันหลายอยู่ดอก อืม เพื่อเรื่องได้แต่ว่าบ่ได้แต่เครื่องพี่น้องตัวนี้ก็ ก็ต่ออยู่ แต่ว่าผู้ซื้อถือว่าพอซื้อได้พี่น้องรายละสองหมื่น โอ้ยหัวสองหมื่นไปหลายปกติแล้ว ตัวนี้ได้ขนาดเลย เหนือหลายน้องถือครอบมือนี่ ถือว่าถือแล้วนี่ ถือว่าถือแล้วเขาจากได้แต่ตัวนี้นี่เบิ่ง
เออจากได้แต่ตัวนี้ตัวเดียวลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูกยังกะยาเนื้อมันได้มันยาวมันได้เป็นทุกแนวได้แก่
ตัวอย่าง
ตัวนั้นมันจอยกับหูไง
เออครับอยากติดหูไง ขายเกลือกันไปล่ะตา
ผ่านอยู่ตามนี้ก็ถือว่าโอเค
ราคาทำได้ คิดว่ามากก็คิดว่ามันดูสี่หมื่น
<laughs> เจ้าของเอาฟื้นมาซื่อๆ
เออหักฝืน
เออเอาเอาเอา ไปขายดีแล้วล่ะ งัวเสียมือ งัวเสียมืองัวนมใหญ่
สี่หมื่น
เท่าไหร่ราคา
สี่หมื่นสี่หมื่นเพิ่นว่า เขาให้ละสามก็ได้ละสามหกแหละ เพิ่มอีกจักหน่อยแล้วก็ขายนี่ ใหญ่อีหลีงัวนมเนี่ยแล้วยังใหญ่ เลี้ยงดีแห้งเสียมือนี่เก่ง แล้วคุณในเดือนกว่าๆหนึ่งได้นี่ แน่ตัวนี้คือยังไม่จะไปใส่บุญข้าวสากแถว เนาะ ไปใส่บุญข้าวสากไงไงนี่
สามพันหาหมอลำ
นั่น
หมอลำสามพันหา
จัดจัด
จัดโอ้โห
เรื่องมาต่อกันจังบาท
มันหมดมองไป
เดี๋ยวไปเหมาะเนาะ
เออ
มันเอาไปเห็นเลยล่ะ
แก่ดีเลยเนาะ
แกอยู่
ราคาได้ก่อน
สองหน่อย
เอา
ราคาได้ก่อน
หมื่นสองครับ ผมมาเสียหมื่นสาม
แล้ว
เอาไปคน กินหอดค่อยมา เอาเศร้าแปดร้อยไปลูกไป
ถ่ายมันคักแต่ได้ถ่ายมัน
เออ
เนื้อโจโก้
ดูว่าเนื้อหลายแล้ว
เนื้อก็สิหกสิบเจ็ดสิบโลอยู่
เดี๋ยวจะทุ่มมีมา ก็คือพ่อคนถามราคาเมื่อนี้บ่ได้ขายพ่อคน หมื่น
บ่ดีตัวหน่อย
บ่เลยตัวนี้แม่
ตัวนี้สามพัน
ซื้อมาแพงโพดดอกช่วงนี้คันบาทจ้ะ
เขาให้
หมื่นหนึ่งเขาให้หกสิบห้า
ตัวนั้น
ง่ายไปทางเขาเบิดสุคนมื้อนี้ราคางัวพี่น้องมื้อนี้
ตัวนี้
ราคางัวมื้อนี้ไปทางเขาเบิด ตัวนี้ขายเนื้อก็มันยังบ่ได้อยู่
ตัวนี้หมื่นสองพัน ถูกยังงามเลยนี่
เออ
หลายๆยี่หกปัญหาเขาไปขึ้นรถ
นั่น
ไปขึ้นรถหกปัญหา เอ้ยมันได้อยู่ดอกทำนั่นก็ได้
ยังไปซื้อ
ไปหาเหยียบ
ยังไปซื้อยังไปซื้อ
ไปไหม
ยังไปซื้อ
ไปไปขึ้นรถ
หกพันห้า
ไปแล้วนี่
ไอ้ว่าจะไปโจ๊ก
โอ้ย
หาซื้อไงเดี๋ยวบ่ต้องไปลำดีลำไร
ก็ไม่
ก็ได้กำไรละล่ะนี่
บ่ได้
ผมมั่นใจว่าเจ้าได้หาร้อยแล้วเอ้า
เอ
บาปบาป
โอ้ยอันอยู่ทุนคิดว่า
ไปเอาไปขึ้นรถ
คิดว่าอยู่ทุนคอยเลี้ยวบางคนว่าเราซื้ออยู่ทุนคัน
ดูหุ้นจะชื่อได้ใครมันรถโมดิ่งนี่
ขาดสองร้อยหกพันอยู่ทุน
ขาดสองร้อยห้าสิบ
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้องัวมาตัวละหกพันพี่น้องมาเบิ่ง
หกสิบห้า
ซื้อมาตัวละหกพัน ก็ซื้อตัวนี้ ขายผัดบ่ได้ เขาให้ซ้ำเก่า ให้หกพันซ้ำเก่าพี่น้องโอ้ผ่าน หดบัด งัวมื้อนี้บ่ได้ขายดอกคันมันหดแนวนี้งัวใหญ่ๆก็น้อยหดเขาเบิดล่ะ <laughs> แสดงว่าได้พากันได้งัวมาแพงแน่อยู่เด้เดี๋ยวนี้เนาะคิดว่าเนาะ คันว่าแม่น่ะเราห้องหมื่นแต่เขาเราบ่ได้ห้องของหมื่นจักเทื่อก่อนสิว่า ซื้อมาจากบาทกว่าแม่นี่
เอามาขายครับ
แน่ว่ามันซื้อมาใส่ข้าวสาก
บ่ครับ
คือมาไว้ไกลหมู่
กำลังเข้ามาครับ
จักพัน
หกพันครับ
ลี่ย่างดีข้อแบบงาม ตัวเมียพี่น้องหกพัน เกือบมิด งามอยู่ ผ่าน คันผู้ส้มบ่มามาส้มบ่คือเป็นตะเบิงแท้คือมันอยู่หนองหมู่บ่ฮะ
กำลังเข้ามาครับ
เขาท่าเขาท่าเขาท่างามงามงามตัวนี้พี่น้องมองหางวลี ใส่พี่น้องเบิ่งก่อน มันสิบ่ได้เอาเมื่อวะคือว่า
ขายกันสี่ตัวเลยเนี่ยผมขายเขา
หกพันห้องไว้ย่านบ่ได้เอาเมื่ออยู่แต่ว่าเบอร์โทรไปซะก่อน
เบอร์โทรครับ
มา เบอร์โทรอยู่พี่น้อง ห้องเนี่ยพี่น้องราคาห้องในหกพัน พ่อไปเลี้ยงทิมใบอยู่งัวเมียแบบงามเลย ตะเบิงไปตะเบิง ก็ห้องหกพัน
เชิดเชิดมีมีป๋องเดียวหมอเบียร์เชิดเจ้าพัน
เขาห้องหกพันนั่นเอง
หกพันครับ
ได้อยู่บ่เบอร์โทรบ่ได้บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่แป๊บนึง
แต่มันสิบ่ได้เดี๋ยวที่ได้ขายอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิ่งนั่น มีแต่ผู้มาถามเดี๋ยวนี้มีแต่ผู้มาถามเดี๋ยวนี้
ครับ
ถามดีอยู่ อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าห้าห้าสี่สองเจ็ดหกศูนย์ศูนย์
ครับผม
ศูนย์เก้าห้าห้าสี่สองเจ็ดหกศูนย์ศูนย์เอา ยันบ่ได้เอาเมื่ออยู่
ต่อได้ครับต่อได้ห้องหกพันต่อได้ดิ
ราคาเท่าไรขายคิดว่า
หาพันหาครับ
เทื่อนเทื่อนหาอยู่เนาะ
ครับเกินหาอยู่ครับ
อ่า
เกินหาหน่อยๆ
อืมเอา
แม่นแม่น
ซาโลเล่
หมื่นสาม
หมื่นสาม
สามพันไอ้ห่อ ค่าห่อ
ได้ลูกมาแล้วบ่
บ่บ่บ่หกว่ะ ตัวนั้นสามพันกว่าเด้อเฮ้ย โอ้บ่มีแล้วตัวเถอะ
โอ้ยยางเข้าไปทางในมันสิอึดงัวเถือกจะแม่นมันหลาย น่า
บ่คือดอกบ่คือ
น่าจะเป็นแม่สาวเนาะ แม่นี่แม่นี่แม่มี เอฟ ซี จากไหนมาเลยจังไดก็ราคามันมาบอกกันดีๆเบิ่งแม่นี่
โอ้แม่น
พอแล้วบ่
ยังครับอีกนิด แม่นี่เอาหมื่นสามพันหาพอ <coughs> ห่วงอ่ะ เลือดลอยเลือดเก้าสิบอยู่ตัว เลือดเก้าสิบอยู่
มันสิอยู่ละมังพันหนึ่งนี่เป็นตาได้อยู่บ่
บ่บ่ได้บ่ได้ เขาให้สองพันสองพันหาอยู่เด้อ
หอยเมียนมันคันปานนั้น
ผมว่าจะเอาสองพันเจ็ดพอหมื่นสองพันเจ็ด้
โอ ยเพิ่งเห็นมันเห็นมันงามดอกจังถามนี่
หมื่นสองเจ็ดเลย แม่นหนังมันดี
เขียวหมื่นสองพันเจ็ด
แม่นมองขายเลย
ยี่สิบน่าจะได้พี่น้อง
แม่นได้อยู่ร้อยยี่สิบ
ชาโดเล่พี่น้องมันถาม
ครับขาแข็งใหญ่ลำยัง
นึกว่าพันพัน พันกว่าบาทนี่
บ่น่าบ่บ่
เออ
ผู้สาวผู้ลอยละ
ใครน้ำมันงาม
แม่นขายน้ำตรงงาม
ชาโดเล่กับขันงามเนี่ยกะ
ซื้อมากกับสองพันกว่าอยู่เอาเลย
ราคางาม
สองพันหากำไรสองร้อยนะพ่อ
อืมเอา เบอร์โทรไปกันนะเพื่อจะได้แม่เล่นี่
เออ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสามสาม หนึ่งแปดหกศูนย์ ครับ
คันพันหนึ่ง เอฟ ซี คอยซื้อเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้ บ่ได้ขาย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พอนี่
ตัวไหน ตัวนี้บ่ตัวนี้ว่าสามพันมันจะเอาสองพันเจ็ดแม่น เพราะเนี่ยพอตาเพิ่นให้หมื่นพันมันก็บ่ได้
ก็จะเอาสอง
งามมันเหล่
แม่นเราจะเอาสองพันเจ็ดแม่